มดอยู่แขวง แขวงคืออะไรอ่ะ ถนนเหรอ อยู่ในเมือง พี่จอมเป่าดีค่ะ พี่นิวเหรอดีค่ะ พี่จอมปราดพี่จอมปาดสวัสดีค่ะผมสวัสดีค่ะกัน กันไหนไม่รู้ กันไปก่อน เขานึกว่าเราเป็นสาวลาว หน้าเหมือนสาวลาวเหรอ หรือว่าเรามันหน้าเหนือเกินไป อยู่ที่ไหน นบูกินก่อนเลย กันความน่ารักถึงไหนอ๋ออยู่ที่ไหน อยู่แพร่ หนูอยากกินน้ำอ่ะ วันนี้หนูไม่หิวข้าวเลยอ่ะ สวัสดีค่ะพี่สตางค์ ค่ะพี่ไพจิตร เธอสวยแบบในรูปในภาพอะไรเราจำไม่ได้ ฮะ เธอสวยแบบในรูปในภาพ อะไรเราจำไม่ได้ หนูงงอ่ะ คือหนูแพ้จริงๆ ขนาดหมดก็แพ้ เจอกันตลอดเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บเพราะมีพระคุ้มครองจริงเหรอทำงานแป๊บโอเคพี่หมู พี่ออฟฟี่สวัสดีค่ะ พี่เกมสวัสดีค่ะ พี่ไม่ได้กาวินสาวแพร่สวยสวยตลอด จริงเหรอในแอปนี้คนแพร่เล่นเยอะไหมหรืออะไร จริงรูปเธอมีอยู่ในภาพ อ๋อ ในรูปนี้เหรอ รูปในหน้าโปรไฟล์หนูเหรอ มันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามา เริ่มง่วงละ ไม่เยอะแต่เคยอยู่แพร่ อ๋อ ไม่เยอะแต่เคยอยู่แพร่จริงเหรอพี่วินอายุเท่าไหร่อ่ะ สวัสดีค่ะพี่แซม พี่เจมส์สวัสดีค่ะ80เวอร์พี่เจมส์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจมส์กินข้าวยัง อ่ะตลก ไม่ใช่รูปภาพจังหวัดไหนเราจำไม่ได้นะมีจริง ฮะ งง งงเลย หนูนี่งงเลย ง่วงเริ่มง่วงแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย อยู่อำเภอไหน อ้ำหนูอยู่ในเมือง อำเภอเมืองค่ะ เธอเคยถ่ายรูปไหม เธอเคยถ่ายรูปไหม ถามก่อน เคย ถ่ายรูปยังไง ถ่ายรูปหนูอะ ถ่ายรูปไงเหรอ เคย ทำไมจะไม่เคย เงามายาวดีค่ะ ช่วยกัน ตำบล ในเมือง ในเวียง ในเมืองนี่แหละ อยู่ในเมืองนี่แหละ นี่ค่ะ พี่พีพี ตอนแรกเขาเสียงดังกันไหม เขาตะโกนคุยกัน ไม่เข้าใจทำไมเขาตะโกนคุยกัน สวัสดีค่ะ พี่จิรพงษ์ ต้าวิน ต้าวิน สวัสดีค่ะ พี่ทูมาอีกแล้ว พี่ทูเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะผม มีคนที่เข้ามา เหมือนเป็นดีเจเนาะ แล้วน่าจะฝึกเป็นดีเจไหม ยุงกัดอะ คือภาพอะไรอะ ถ่ายรูปอะไรอะ รูปติดเรทเหรอ รูปติดเรทหนูไม่เคยถ่ายนะ ต้าวิน อ้าว แล้วอยู่ดีๆ มาชม มีพิรุธนะ มีพิรุธมากนะ เดี๋ยวค่ะพี่สมคิด สวัสดีค่ะ พี่ณัฐพล พี่ละพีพงษ์เหรอ หน้าเหมือนนางเอกหนังจีน รูปเธอใบหน้าสวย อ๋อ ทุกคนตอนนี้หน้าเหมือนทุกคนละที่ไม่ใช่ตัวเองอะ เอาก็อยู่ดีๆ มาชมไง อ๋อ หนูยางหาย ยุงกัดอะ ฝนจะตกแน่ๆ เลย ลมมาละ ยุงกัด สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ไอซ์ น่ารักถึงขม ถึงชมเปล่า น่ารักถึงชมเปล่า มาอีกกี่ทุ่ม ประมาณ 2-3 ทุ่มนี่แหละ ประมาณ 2-3 ทุ่ม ถ้าแบบทำอะไรเสร็จนะ ถ้าไม่ได้ไปไหน ก็น่าจะขึ้นแบบ ถ้าไม่ว่างก็ไม่น่าจะได้ขึ้น พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นมาไลฟ์หรือเปล่านะ เพราะว่าไปงานไปเผาศพ ง่วงนอน แล้วทำไมง่วงนอน ทุกคนทำอะไรกันอยู่ เคยอยู่แถวทุ่งหง เคยคุณครูที่แพร่ก็มาพร้อมเธอ เคยอยู่แถวทุ่งหง อ๋อ ทุ่งหง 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 สวัสดีค่ะพี่ถั่วงอกโอ้ยเสียงดังอ่ะ เสียงดัง น่ารักครับ ขอบคุณค่ะ น่ารักเหรอ น่ารักจริงเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามา น่าจะมีเพลงเปิดเนาะ ตอนเย็นก่อนจะเปิดเพลงให้ฟัง ตอนเย็นๆก่อนจะเปิดเพลงให้ฟัง ชื่อมดค่ะ ชื่อมด ชื่อมด ใช่ค่ะพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธ พี่แวนเหรอ สวัสดีค่ะ ต้าวินงานไม่กวนละ ฮะ คืออะไร อะไรคืองานไม่กวนละ ค่ะพี่วุฒิ คุณครูคงอายุเท่าเธอ ตอนนี้เขาฝึกงานโรงเรียนในเมือง อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณพ่อน้องฉัตรสวัสดีค่ะพี่ประพันธ์ สวัสดีค่ะพี่สิทธิพร ใช่ไหมพี่สิทธิพรอ๋อมีหน้าหลานหน้าเหมือนมดเอาหน้าเหมือนอะไร สรุปหนูหน้าเหมือนอะไรบ้างเหมือนมดตรงไหนหนูมีอันนี้เหรอ เรดาร์ใช่ไหมมดมีเรดาร์สองอันตรงหน้านี้ มดเนี่ยอนาเคียมุกนี้อีกแล้ว ไปหามุกใหม่มาเล่น พี่หวังอ่ะค่ะพี่ไทย พี่ไทย พี่ไทย <laughs> พี่หวังอ่ะแต่เธอน่ารักเหมือนมดเลยเข้าใจนะ แล้วคือมดอะเราก็ยังตามไม่ทัน งงแล้วทุกคนยิงมุกมาแบบ งงอะงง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 ไปเลย สวัสดีครับทุกคน เอ้ย ตัวเธอไงวะจริงเหรอสวัสดีค่ะ พี่อมยิ้มสวัสดีค่ะ พี่ต๊อปเหรอสวัสดีค่ะ ทุกคนยิงมุกมาแบบงงมาก สวัสดีค่ะพี่อ๋อไม่มีชื่อ เริ่มง่วงละอากาศมันเริ่มเย็นๆอีกแล้ว โอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้ แสงมันเข้านั่งตรงนี้แล้วแสงเข้า แมวมาแล้ว มีตัง มีตังนี่เร็ว สรุปนะเราตามหมดแน่นอนน่ารักขอบคุณค่ะ มีตัง แมวมาแล้ว อ่ะได้ยินเสียงแมวร้องไหม มีตัง มีตังมีตัง สวัสดีค่ะ ทุกคนที่เข้ามากดติดตามเขาได้นะ เขาจะมาไลฟ์อีก สวัสดีค่ะพี่ใหญ่ มองไปเหมือนคุณป้าแล้วนะ มองไปเหมือนคุณป้าแล้วนะ ฮะ คืออะไร หนูเหมือนป้าเหรอ หนูเหมือนป้าเหรอ เลยค่ะพี่แบงค์ พี่แบงค์ทำอะไรอยู่ ใช่ป้าทำไม เอา วีเจแต่งตัวให้เหมือนคนอื่นเขาหน่อยได้ปะแต่งไงให้เหมือนนางฟ้า นางฟ้าเขาใส่เสื้อสีชมพูเหรอ วันนี้แบบแต่งจอยๆมากวาร์ปมาดูแล้วเมื่อกี้ไปไหนมา พี่แบงค์ ไม่ได้ไปไหนอ่ะไม่รู้จะแต่งไง เดี๋ยวเจอเดี๋ยววันไหนไปคาเฟ่ก่อนทุกคนจะตะลึง ตะลึงอะไร วาร์ปได้ไงวาร์ปมาดูได้ไงก็อยู่ห้องนานๆสิ ใช่เธอหวานเรียบๆที่ห้องอื่นๆอ๋อเรียบไรเสื้อมันเรียบเปล่าเลยดูเรียบๆ เสื้อยืดวันเนี้ยใส่เสื้อยืดซักผ้าไงเมื่อวานไม่ได้ซักเมื่อวานแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนแม่มา ไปเที่ยวเป็นเพื่อนแม่มา สวัสดีค่ะลุงก๊อฟเธอค่ะอะไรอะไรคะพี่อะไรคะพี่แบงค์ พูดไปนะมดเอ่ยอะไร ก็เสื้อหนูเรียบไงมันก็เลยดูเรียบเรียบ ใช่เปล่า ใช่ไหมใช่ไหมพี่แบงค์น่ะพี่กอฟทำอะไรอยู่ ทุกคนที่เข้ามาทักทายเขาได้นะเขาไม่กัด พี่จอยเหรอพี่จอยสวัสดีค่ะพี่จอยฮัลโหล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  เคยอมเธอก็ได้ต้องยอมแหละคนดูสวย ดูคนสวยอ๋อไม่ใช่คนดูสวย ก็ดูนางฟ้าไง ให้หนูเป็นอะไรให้หนูเป็นอะไรสักอย่างเมื่อกี้บอกว่าหนูหน้าเหมือนป้าคนนั้น บอกว่าหนูหน้าเหมือนมดตอนนี้บอกเหมือนนางฟ้าละตอนนี้เป็นคนสวยละ